สวัสดีครับ จากร้านของเล่น ThaielectricToy.com นะครับ พบกันอีกครั้งเป็นประจำทุกวันกับการรีวิวของเล่นนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอของเล่นที่มันมีอานุภาพร้ายแรงหน่อยนะครับ มันก็คือตัวปืนยิงหนังยางนั่นเองนะครับ ไม่รู้ร้ายแรงหรือเปล่านะ ผมก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> จะมาด้วยกันสิ้น 3 สีนะ ก็คือสีชมพูนะ สีฟ้า แล้วก็สีม่วงเขียว อันเนี้ยผมจะเรียกว่าสีเอวาเกเลียนเพราะว่า ผมชอบนะ มันขายดีด้วยแหละ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรถ้ามันมาเป็นสีเนี้ยมันจะขายดีเสมอนะ ตัวนี้แม้จะมาสินค้าเนี่ยมันจะมาดูเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย แต่มันก็จะถูกกฎหมายนะครับ ก็คือจะมีตัวมอกแล้วก็จะมีสลากให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคมาเรามาแกะกันดูทีละอันครับ เริ่มจากสีชมพูก่อนละกันนะครับผมนี่มันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นปืนยังไงนี่ครับ มันจะต้องกางอย่างนี้ ชึบเห็นไหมมันก็จะเป็นรูปร่างปืนละแล้วตัวนี้มีไฟด้วย นี่นะครับผมอ่ะดูทีละอันครับ ต่อไปสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าน่ารักเลย ทุกตัวจะมีหูหิ้วเลยนะครับ น่าจะทำเป็นพวงกุญแจได้เนาะเห็นไหมมันก็จะพับมาเหมือนกัน เราก็จะต้องมากางก่อน นี่นะครับ นี่มีไฟเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นสียอดฮิตคือสีเอวาเกเลียนนั่นเอง ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้รู้จักหรือเปล่า แต่รุ่นผมมันรู้จักแน่นอนนะซึบแล้วก็กางมาเหมือนกันครับ ชึบแน่นอนครับตัวนี้มีไฟเช่นเดียวกัน วิธีการใส่หนังยางนะครับผม หนังยางที่มันแถมมานะมันจะค่อนข้างเล็กเนาะทำให้เวลายิงเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะแต่ผมลองยิงกับพวกหนังยางเดี๋ยวผมลองยิงกับไอ้หนังยางนี่ก่อน หนังยางถุงแกงก่อนมันยิงได้ไหม มันก็คงยิงได้แหละ แต่มันก็คงไม่ค่อยแรงมาก ยิงได้จริงด้วยแต่มันไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าจะให้แรงเนี่ยต้องหนังยางของมัน มันจะเล็กๆ จะบรรจุได้นะครับ6 นัด แต่เอาเข้าจริงนะ ไอ้นัดที่6เนี่ยใส่โคตรยากเลย ผมจะบอกไว้ให้ เพราะว่าพอเราค่อยๆใส่ทีละอันอย่างเงี้ยไอ้นัดท้ายๆเนี่ยมันจะแข็งมากเลยนะครับ นี่ ที่การใส่ครับเนี่ยปุ๊บนะแล้วผมก็แล้วก็กดมาอย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆใส่มันทีละเส้นเส้นอย่างนี้นะครับ ซึบ นี่มา เราลองยิงเหมือนเดิมครับ กระป๋องเชเวฟเจ้ากรรมของเราลองนะครับ เมงโอ้โหเฮ้ย โอ้โหแรงนี่หว่าทำเป็นเล่น มาอีกสักนัดครับผม โอ้แรงนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ดังเป็นระฆังวัดเลยครับผมมาอันนี้มาลองดูสีเอวาเกเลียนอันนี้ผมใส่ไว้แล้วเนี่ย6 นัดนะครับไอ้นัดที่6นะใส่ยากมากผมจะบอกไว้เลยนะ มาครับ ดังเป็นระฆังวัดเลยใช้ได้เนี่ยแรง มา โอ้แรงแรงแรงพอตัวครับ พอตัวพอตัว ใช้ได้ครับ โอเค ก็นะ สินค้ามันจะเล็กๆประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ใหญ่ นะก็สามารถซื้อให้ลูกเล่นได้นะผมว่าตัวนี้ไม่มีพิษภัยอะไรแม้มันจะเป็นหนังยางก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมลองยิง ลองเลยดีกว่าว่าแล้วก็ยิงใส่มือสักนัดดูผมจะดูว่ามันจะเจ็บไหม พีชีพเลยครับ โอ้ก็แรงแต่ ไม่ถือว่าเจ็บนะครับผม ไม่น่าจะมีปัญหากับอะไร นะโอเคนะครับผมก็ สินค้าตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ฝากหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ก็ได้ครับผมเนาะผมจะมีการรีวิวของเล่นอย่างเงี้ยทุกๆวันเลยนะถ้าวันไหนผมไม่ขี้เกียจผมก็จะพยายามจะรีวิวทุกวันอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ